ลอยแล้วหมับก็ให้กับประทัดโอ้โหพันหนึ่งหกสิบตาเหลือบเลยทีเดียวเชียวมาอีกร้อยสี่สิบสิบก็มาอีกร้อยแปดสิบบ้าบอคอหอยพอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
มาทุกคนทุนพันสามวันนี้จัดกันเลยเน้นๆดอกแรกว่ายังไงดี ว่ายังไงดีโอเคมาตอนนี้สิบว่าไงต่อไหลไปไหมโอ้โหไม่ไหลนะไม่ไหลนะมาไปต่ออย่ารอช้าฮะเออ bet สิบ bet สิบพี่ชายเต็มคอรอเต็มแข้งดอกนี้มาแปดเอลงไหมโอ้โหเสียวแวบ แม่ไปกันต่อโอเคมาอีกสามเคไหมเคไหมโอ้โห พลาดไปได้ไปกันต่อฮะพี่ชายเออสิบเข้ามาดอกนี้ว่าไงต่อไหลไหมโอ้โห ยังไม่ค่อยไหลเลยนะแปะนะวันนี้ วันนี้แปะยังไม่ค่อยไหลเลยนะขอไหลๆหน่อยคิวมาดอกนี้สองของแท้สิบลงมาให้เรียบร้อยสบายใจสิบลงมาแปด ว่าไงต่อ ซื้อไปเลยดีกว่า มา ซื้อไปเลยดีกว่าเออ จัดปุยจัดไปยังไงลุ้นๆฮะมามามาหมุนหมุนอุ้ย สบายใจ เออข้างบนอีกสักรอบหนึ่ง ว่ายังไง ว่ายังไงดี โอเครู้เรื่องกับเบื้องแตกจัดปุยจัดไปไปต่ออีกสักนิดไปต่ออีกสักหน่อยลุ้นๆมันๆเสียวๆฮะเออจัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น คูณสิบสองมาแล้วยังไงดีอุ้ย เสียวแวบเลยอีกสักทีไป อีกสักทีไปยังไงอย่าตกครับโอ้โหอย่าตกดำนะ ว่ายังไง ว่ายังไงโอ้ยโอ้โห มาไปต่อ ไปต่อพี่ชาย ไปต่อพี่ชายยังไงดีจิโกโอเครู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบลแตกยังไงยังไงโอ้ยสบายใจ อ่ะของข้างล่างซะหน่อย ยังไงดีขอตัวคูณซะหน่อยโอ้โห เออมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้นะโอ้โหมันต้องลุ้นๆมันๆอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้สบายใจฮะคูณยี่สิบ ว่าไงต่อจิโก ว่าไงต่อจิโกโอ้โห เออมันต้องอย่างนี้อีกที อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรจะลุ้นเลยเรียบร้อยเรียบร้อยคูณยี่สิบฮะยี่สิบไม้ยี่สิบหมุนนะลุ้นๆกันไปวัยรุ่นจะทำกำไรให้เราได้ไหม ยังไงดี เรียบร้อยคิวมาตอนนี้ร้อยยี่ปลาโอ้โหสิบเข้ามาแทนฮะปลาลงหน่อยปลา โอ้โห พลาดไปได้นะไม่เป็นไรพี่ชายเริ่มกันใหม่ไปกันต่อฉาบลงมาดอกนี้โอ้โหเสียแวบแต่ไม่มีอะไรเข้านะ เออ ยังไงดีขอไม่ขาดทุนพอฮะเออขอไม่ขาดทุนพอ ขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเออซองมาดอกนี้ฮะบ้าบอและเคเรียบร้อยสบายใจดู ดูเจมาจอดรอแล้วมับก็ให้กับประทัดโอ้โหพันหนึ่งหกสิบตาเหลือบเลยทีเดียวเชียวมาอีกร้อยสี่สิบสิบก็มาอีกร้อยแปดสิบบ้าบอคอหอยพอ บ้าบอคอหอยพอเออทั้งหมดพันหกนะไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายยังไงดีจิโกขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆหน่อยโอ้โห เก้าไม้เก้าหมุนไว้ยังไง เจเข้ามาดอกนี้มาบอกให้ยี่สิบ ขอเน้นๆหน่อยโอ้โหอย่างนิ่ง อย่านิ่งสิลูกโอ้โหอย่านิ่งสิลูกไอ้หนู เรียบร้อยเคมมาตอนนี้ร้อยหกสิบต่อไหมโอ้โห มันไม่ค่อยไหลเลยเว้ย ไหลหน่อยเออชาเข้ามาตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบว่าไงต่อจิโกโอเคไม่สิบวายเข้ามาซองมาจ่อรออยู่แล้วฮะเรียบร้อยห้าร้อยสี่สิบโอ้โหของแท้แม่จ๋า big win ไปเลยสิจ้าเออ super mega win ฮะเก้าร้อยเจ็ดสิบ อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียวมาไปกันต่อฮะสามไม้สามหมุนพี่ชายเออประทัดเข้ามาตอนนี้หกสิบเอเรียบร้อยสบายใจหกร้อยบ้าบอจริงเชียว บ้าบอจริงเชียว big win อีกแล้วฮะหกร้อยหกสิบฮะ เออมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกสามสิบว่าไงไหลไหมอือหือเก้าสิบนะ ไปกันต่ออย่ารอช้าว่าไงดีจิโก้เจเข้ามาตอนนี้สี่สิบของแท้แม่จ๋าโอ้โหสิบเข้ามาเยสิบเคไหมโอ้โห ทั้งหมดหกสิบนะจ๊ะเออไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายลุ้นๆฮะโอ้โห พลาดไปได้ พลาดไปได้แม่บ้าบอสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบโอเคประมาณนี้นะทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ